นี่นะคะน้องเกณฑ์จะลงไปเล่นแล้วไม่มีห่วงยางนะห้ามพุ่งนะเข้าใจไหมเข้าใจไหม ไป เกณฑ์เป็นไงชอบเหรอ ฮะเย็น <laughs> สวัสดีค่ะทุกคนโอ้
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวมีเด็กแย่งซีนทุกทีเลย
สวัสดีค่ะแม่แอนค่ะ
แม่แอนนะคะ
เจ๊ค่ะ น้องกายแล้วก็เบบี้เกต
น้องเกดน้องกายแล้วว่าเบบี้เกนเนี่ยตัวกระโดดเพราะอินอยู่หลังกล้องอ่ะตอนนี้เราอยู่ที่ประเทศตุรกี
ใช่ ตุรกีค่ะ
นะคะวันนี้เราเดินทางมาถึงเมืองอะไรละ
เมือง Pamukkale
ใช่ใช่อันนี้ย่านนี้เขาเรียกว่า Pamukkale นะคะนี่ Pamukkale นะคะแล้วก็ข้างๆกันจะมีเมืองโบราณชื่อเฮลาพาเลส
ใช่ เฮรา โพลิสเฮราโพลิส
เฮลาพาเลสนั่นซีรีส์อ่ะอันนั้นเพนเฮาส์อ่ะเฮลาพาเลสนะเอ้ยไม่ใช่เฮลาโพลิสเฮลาโพลิสเนี่ยก็คือได้รับขึ้นทะเบียน
มรดกโลกนะคะ
มรดกโลกจากยูเนสโกเหมือนกัน
คล้ายๆเป็นเมืองโบราณ
แต่ว่าเมืองคนไทยนะฮะคนไทยเนี่ยจะรู้จักที่นี่ในแง่ของอะไรครับเจสครับ
เออ
เย็นจริงเรียกว่าเป็นปราสาทปุยฝ้ายนะ Cotton Palace Cotton Castle
ปราสาทปุยฝ้าย Cotton Castle ป๊าป๊ามั่ว
มา
Cotton Castle
นี่แหละทำป๊าเสียเลยตอนก่อนเริ่มนะ
Cotton Castle นะ
เฮลาพาเลต
ใครอ่ะโอเควันนี้เราจะพาไปเที่ยวนี่นะฮะเฮลาโพลิสนะคะปามุคคาเล่นะคะหรือว่าปราสาทปุยฝ้ายของคนไทยไปจะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ
ใช่แล้ว ไปค่ะ
ส่วนอัตราค่าเข้านะฮะนี่ก็จะมี
Audio
แบบมีทั้งมีไกด์มีเป็นพาสมีอะไรนะฮะแต่ว่าอันนี้ถ้าเป็น ticket ธรรมดาเนี่ยภาษาอังกฤษมีไหมบ้างไงน่าจะประมาณ60ไหมมาม่าค่ะน่าจะ60นะคะ
คือทำไมไม่มีภาษา
อะไรนะอะไรนะอ๋อได้ตั๋วมาฟรีอ่ะคนนี้เกณฑ์นะฟรีคนอื่นคนละ100เท่าไหร่นะ
110
110จริงๆแยกเป็นอย่างนี้คือถ้าเอา audio guide ด้วยเนี่ยจะอีก60เป็น170 นะแต่อันนี้เรา
170 ใช่แต่ เราเอาแค่ตั๋วทางผ่าน
เอาแค่ตั๋วอย่างเดียวกันเดี๋ยวจะบรรยายโดยแม่แอนเนี่ย
ใช่ค่ะก็คือสามารถเข้าได้ทั้ง Pamukkale แล้วก็เฮราโพลิสเลย
โอเคโอเคอ่ะไป
เบเบเบ
พอเข้ามาสู่ภูมิภาคที่เป็นตะวันตกเนี่ยนะฮะก็อากาศเริ่มอุ่นขึ้น
ใช่ ใช่ค่ะ
นี่
เขาทักทายเราสวัสดี
คนตุรกีเนี่ยฮะเขาชอบเด็กมากอ่ะ
แล้วเขาชอบคนไทยด้วยนะ พอเขาได้ยินเราพูดภาษาไทยเขาก็จะแบบสวัสดีครับ อะไรอย่างนี้ทักทาย เรามาถึงเนี่ยอากาศค่อนข้างร้อน ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ 28 องศาเพราะฉะนั้นใครจะมาตรงเนี้ยก็คือแบบเหมือนต้องเช็คอากาศดีๆ
ค่ะ
หลายคนอาจจะงงเห็นเราแบบเฮ้ยเดี๋ยววันหนึ่งหนาว
ไม่บางคนก็มี ไม่แบบบางคนมาก็หนาวก็มีนะฮะตรงนี้ก็หนาวได้
วันหนึ่งร้อน ใช่ใช่ใช่ก็ถึงบอกว่าต้องเช็คอุณหภูมิอะไรเงี้ยเตรียมเสื้อผ้ามาหน่อย
มาถึงครั้งแรกนะฮะอาณาจักรนี้ตอนแรกมันเป็นของไบเซนไทน์นะฮะอาณาจักรไบเซนไทน์มารู้จักไหมฮะ
แฟน จำไม่ได้นะคะมาม่าไม่ชอบประวัติศาสตร์เลย
เจรู้จักไหมครับไบเซนไทน์นี่เป็นประตูด้านใต้ของเขานะฮะ สวยดีเหมือนกันนะ
นี่แล้วสรุปมาม่าไม่รู้จักน้องเกดไม่รู้จักแล้วป๊าป๊ารู้จักไหมคะเล่าหน่อยสิคะ
เล่าเหรอฮะก็เมื่อกี้เขาเขียน <laughs> บาบาก็พูดได้แค่เนี้ย นี่ข้างๆเรานะฮะโอ้โหแบบ นี่แต่ก่อนมันเป็นเมืองนะฮะแต่นี่มันเหลือแค่ซากประมาณอย่างนี้
เรามาเที่ยว
ซึ่ง
อยุธยาสุโขทัยอะไรอย่างนั้นอะเห็นซากปรักหักพัง
สุโขทัย อยุธยาแต่นี่เป็นเมืองโบราณของกรีกนะฮะ
จะเห็นมีเสาโรมันอะไร
มีเสาใช่มันเป็นอิทธิพลเดียวกันนะฮะแทบจะไม่เหลืออะไรให้ดูเลยนะจริงๆแล้วอ่ะคือมันพังไปหมดแล้วเราก็จะเห็นประมาณอย่างนี้ ประมาณอย่างนี้อันนี้คือเมืองโบราณนะฮะเป็นซากที่เหลืออยู่ประมาณนี้ด้านหลังนี้เนี่ยเป็น theater นะฮะ
สวัสดีเบบี้เกน
แวะทักทายนี่หน่อยฮะเจ้าถิ่น
สวัสดีเบบี้เกน
โอ้ยด้านนี้ต้อนรับนะเนี่ยโอ้นี่
หางกระดิกหางไงเลย น่ารัก
เจ้าหมาน้อยมาแล้วเหรอเจ้าหมาน้อยรู้จักดอลลาร์ยูโรไหมเดี๋ยวพาไปเมืองไทยเอาไหม
มันคอกเดียวกันนะเนี่ย
ตัวมันมอมมากเลยนะเนี่ยฮะ เนี่ยมันเจอใครมันก็อย่างเงี้ย friendly ไปหมดเลยอ่ะนะ
อุ้ยมาอีกตัวหนึ่ง
มาอีกตัวแล้วโอ้โห
เอาเฮ้ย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 
มาถึงก็นอนให้ลูบเลย
เฮ้ยป้ามันลงรูไปแล้วอ่ะ
ฮะ
มันขุดดินลงไปเลย
เฮ้ยนี่มันบ้านมันเหรอฮะโอ้ยลง
มอมแมมเพราะดินเนี่ยแหละป๊าป๊า
เดี๋ยวนี่หมาหรือหนูเนี่ยมีหนูด้วยฮะ เข็นงอเย็นยิ้ม หมา อ่ะไปตรงนู้นกันดีกว่า
วันนี้นะคะเรามาเที่ยว Pamukkale หรือ Cotton Castle นะคะที่นี่เลยเขาบอกว่าให้พกชุดว่ายน้ำมาด้วยนะแล้วก็วันที่มาเนี่ยโชคดีก็คืออากาศร้อนพอดี
นี่ปราสาทปุยนุ่น โอ้
28 องศาแม่ก็เลยแบบได้ใส่ขาสั้นนะคะแล้วเราก็แอบใส่ชุดว่ายน้ำมาด้วยนะเดี๋ยวเราจะขอแปลงร่างก่อนนะ <laughs> ว่าจะได้แบบว่าไม่โป๊ค่ะเดี๋ยวรอดูกันค่ะ
มาที่นี่นะคะแนะนำเขาบอกว่าห้ามเดินด้วยรองเท้าเราต้องถอดทุกคน
ใช่ค่ะแล้วก็
ทุกคนเลยก็จำเป็นจะต้องเอาผ้าซับน้ำเนาะผ้าเช็ดเท้าอะไรเงี้ยมาซับน้ำ
อีกอย่างหนึ่งก็คือแบบเหมือนคนที่นี่มาเขาก็จะพกชุดว่ายน้ำมาค่ะ
อ๋อไว้ถ่ายเป็นสวยงาม
มันเอาไว้แช่ตัวแช่เท้าได้หรือเอาหน้าจุ่ม
เขาบอกว่าน้ำที่นี่มีคุณสมบัติรักษาโรคไหมฮะ
ใช่ค่ะ
มาก็สงสัยนะน้ำที่นี่เหมือน30 บาทตรงไหน
รักษาทุกโรคอ่ะ
รักษาโรค
นี่ที่ Amazing จริงฝั่งโน้นเนี่ยโอ้โห นี่เขาเช่าปีกเอาไปทำอะไรปีกเยสเอาไปทำอะไรปีก
เอาไปแบบติดเป็นแบบนางฟ้ากลางแบบ
เป็นนางฟ้า จัดเต็มมากอ่ะฮะ
นี่ค่ะ
คิดว่าตัวเองเป็นเอเรียลเปล่า
ไม่เราเขาบอกว่าปราสาทปุยฝ้ายใช่ปะเราก็ต้องแต่งตัวให้เข้าธีมหน่อยแหวกได้ถ่ายรูปอย่างนี้วิวปังๆ
ค่ะ ค่ะค่ะ
สวยงามทุ่มทุนมากค่ะ
เอาละค่ะตอนนี้เราลงมาแล้วนะโอ้โหเป็นไง
เจ็บเท้า
คือที่นี่นะคะหินที่นี่เกิดจากแร่แคลเซียมนะคะที่เขาสะสมกันมาเนาะ
บาย ใช่ค่ะเขาบอกว่ามีธารน้ำร้อนอยู่ใต้ดินนะคะก็จะเป็นการสะสมของแคลเซียมก็เลยได้เป็นแบบหินสีขาวๆ
ใช่ตอนนี้เด็กๆได้มาเดินแล้วค่ะนี่ที่เท้าเปล่าที่ตุรกี
ใช่ค่ะ
ชุดแม่แอนนี่กินขาดแล้วนี่เปลี่ยนมา
กลุยกรายมากเลยมาม่าอยากได้ปีกมากเลยแบบป้าเช่าให้มาม่าหน่อย
โอ้โห เท่าไหร่ล่ะ
ไม่รู้ปีกสีขาวเขาเอาไปอยู่เดี๋ยวเราต้องรอแป๊บนึงเดี๋ยวเรากลับมาดูอีกที
อ้าวเหรอ
ไม่เช่าเขาต่อ
นี่ฮะ โอ้โห
เขาปล่อยราคา2 เท่าค่ะ
โอ้ยบอกว่าพื้นอ่ะ หินบางช่วงค่อนข้างคม
โอเค
นะคือถ้ามีเด็กก็ต้องระมัดระวังกันนิดนึง
ระมัดระวังนิดหนึ่งนี่
นะคะ
ไปนี่นะฮะก็บางช่วงลื่นเหมือนกันบางช่วงก็คม นะฮะแต่ว่าก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะฮะก็
ไม่ได้แบบเลื่อนปื๊ดเวลาเดินก็มีสติกันนิดนึงอะไรอย่างงี้ค่ะ
เดินได้
โอ้ยนี่ไงหินสีขาวๆแล้ว
นี่ตอนนี้เราก็ถึงบริเวณที่มีน้ำแล้วนะ นี่ สามารถเดินไปไกลถึงตรงนู้นได้เลย โอ้บางคนนี่เอาชุดว่ายน้ำมาจริงจังนี่วันที่เรามานะฮะก็น้ำไม่ได้เยอะอะไรฮะมีบางบ่อก็แห้งไปเลยก็มีนะฮะวันที่อยู่ในโปสเตอร์ของภาพท่องเที่ยวนี่จะสวยกว่านี้ตอนนี้เราอยู่ที่บ่อน้ำนมแรกเลยอันนี้เป็นบ่อใหญ่มากนะเดี๋ยวน้ำมันออกสีฟ้าๆนะเหยียบลงไปก็คือเป็นหินนั่นแหละเนาะ
เหมือนแบบคนเขาแบบพวกทรายพวกอะไรอย่างเงี้ยมาพอกตัวกันเต็มเลย
ใช่
แต่เกดขออนุญาตไม่
โอ้ยแต่ไม่มาก
เกือบแล้วเกด
เก็บเกือบไปแล้วทั้งตัว
ทั้งตัวไม่เอาไม่มีชุดเปลี่ยน
<laughs> ลูกเด็กเล็กแดงลงไปเล่นน้ำกันเลยทีเดียว นี่โอ้โหลงไปทั้งตัว เขาลงไปอาบเลยเนาะนี่มีคนเช่าปีกจริงๆด้วยนะ
Picture no
Photo service, digital photo, no problem. Direct to telephone. Okay.
คือเขาจะถ่ายให้ถามนี่ว่า no extra charge อีกใช่ไหม
no extra charge ละ
คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องคือเหมือนกับว่ามันไม่ยอมให้ถ่ายด้วยกล้องเรา
ใช่
มันจะเหมือนว่าถ่ายไปแล้วเดี๋ยวมันไปปริ้นไปอะไรหรืออะไร
เป็นแล้วเราก็ไม่รู้ว่าภาพออกมาจะเป็นแบบไหน
มันจะยังไงแล้วคิดเป็นภาพอีกทีก็ค่อนข้างแพง
เราไม่เอาก็ได้เราแค่สะบัดกระโปรงก็พอ
<laughs> สะบัดตรงนี้รอบหนึ่งไหม
อ่ะ
เอางี้เอาเกณฑ์ไปเล่นน้ำตรงนู้นก่อนไปบ่อเนี่ย
เนี่ยบอกนะ
ไปเอาเกณฑ์ไปเล่นนี่นะคะน้องเกณฑ์จะลงไปเล่นแล้วไม่มีห่วงยางนะห้ามพุ่งนะเข้าใจไหมเข้าใจไหม ไป ลงไปลงไป โอ้โห เจนเหรอเนี่ยโอ้โหเจนเล่นน้ำโอ้เป็นไงน้ำเย็นไหมเจน ฮะ
เย็นเย็นมาก
เย็นมากเลยเหรอ นี่วิวมันประมาณนี้นะ
โอ้เกดกลัวลื่นจังเลย
จริงวิวมันสวยมากเลยเนี่ยนี่เพราะมันเป็นวิวแบบ เมืองอีกทีนึงอ่ะเนาะ สวยสวยอยู่เน้องเกณฑ์เนี่ยลงไปทั้งตัวแล้ว
อืม
เกณฑ์ไหนเกณฑ์ถอยหลังมาหน่อย <laughs> เกณฑ์เป็นไงชอบเหรอ ฮะเย็น <laughs> เกณฑ์บอกเย็น
เอามือเปียกๆมาป้ายตูดเฮียดูดิ
ฮะ เอา
น้ำก็เย็นมากจริงๆ
สนุกสนุกสนุกกันใหญ่เลยเด็กๆชอบ
ทำอะไรกันครับสองหนุ่ม
มันบอกว่าเชือกมันยาวมาก
เชือกยาวมากอย่าดึงนะเดี๋ยวมันหลุดนะ
เดี๋ยวมันหลุด
เดี๋ยวมันหลุดนะนั่งเล่นอะไรกันกุ้งกิ้งฮะ เล่นอะไรกันครับ
คุยกันอยู่เนาะ
นี่วิวแบบว่าดีมาก
ก็แล้วหลานมาเจ๊เออ
ยอด ต้องมาให้เห็นกับตาตัวเองค่ะสวยงามมาก แล้วก็ เจ๊เกดกับป๊าป๊ากำลังถ่ายรูปกันอยู่นะคะ
หลังจากป๊าป๊ารับภาระนี้ไปนะคะ คนต่อไปที่รับคือเคส
<laughs> เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วใช่ไหม น้องเกดเดี๋ยวตกมานี่มานี่มานี่โอ้ยตกใจหมดเลยมา มา อ๋อสนุกไหมครับสนุกอ่ะไปเดี๋ยวเราลงกัน
ถ่ายรูปมาเกณฑ์หน่อยดีกว่า อย่างเงี้ยให้เกณฑ์นั่งตรงนี้
อืม
นี่อันนี้เป็นมุมที่เป็นมุมมหาชนนะครับนี่ของที่นี่ สวยเหมือนกันนะนี่
ใครที่มาเที่ยวนะคะ สมมุติเดินเข้ามาแล้วก็สามารถเดินไปจนสุดแล้วก็เข้าเมืองได้เลยนะคะ แต่พอดีรถเราจอดอยู่ข้างบนเราก็เลยเดินกลับ
ใช่แต่ว่าถ้าใครจะเดินไปนะคะก็อย่าลืมหิ้วรองเท้าไปด้วย
ใช่
<laughs> เพราะไม่งั้นต้องย้อนกลับมาจะยากเลยนะฮะ
ถูกต้องถูกต้องนะคะ
โอเค เป็นไงสนุกมากเลยเนาะ <laughs> สนุกมากจริงๆคนนี้สนุกสุดนะ
ไม่ได้ลงน้ำนะใช่ไปครึ่งตัวนะคะ
นี่ด้านข้างๆนะคะก็เป็นเมืองเฮราโพลิสนะคะแต่ว่า
ใช่ค่ะ เข้าไปเดินเที่ยวชมได้
เราเนี่ยมีโปรแกรมไปเอพิซูสอยู่นะคะเป็นเมืองโบราณเหมือนกันซึ่งมันเป็นยิ่งใหญ่กว่านี้
แกนกว่านะคะเราก็เลยจะ
นะคะ ข้ามไปนิดหนึ่ง
มองนี้ผ่านๆไปเดี๋ยวไปดูที่ยิ่งใหญ่
วันนี้บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายบ๊ายบาย
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของเรา
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe และกดกระดิ่งนะคะเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปของเราด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบา ย